สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาต่อนะครับกับมังงะเรื่องสายเลือดวิปริตเล่ม 17 และเล่มนี้นะครับก็คือเล่มสุดท้ายแล้วก็คือเล่มอวสานนะครับตอนจบของมังงะเรื่องนี้จะเป็นยังไงบั้นปลายชีวิตของเซจิและก็เซโกะจะเป็นยังไงเรื่องราวบทสรุปสุดท้ายของมังงะเรื่องนี้ตั้งแต่เล่มที่ 1 จนถึงเล่มที่ 17 นี้จะจบแบบไหนแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรับชมรับฟังในตอนจบของมังงะเรื่องนี้กันเลยพาเซโกะกลับมาที่บ้านของเขาทุกครั้งที่เขาป้อนอาหารเธอมักจะใช้ลิ้นดันอาหารไว้ทำให้ส่วนใหญ่แล้วมันหล่นลงพื้นแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่ละความพยายามแต่พอต้องทำมันทุกวันเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเธอไม่ต้องการอาหารพวกนี้เขาจะไม่บังคับเธออีกต่อไปอีกอย่างสิ่งที่เขาต้องทำประจำก็คือการเปลี่ยนแพมเพิร์สให้กับเธอซึ่งเขาก็ทำโดยที่ไม่รังเกียจเธอแม้แต่น้อยแถมก็ยังคล่องแคล่วจนน่าเหลือเชื่อพอจัดการกับเธอเสร็จก็เตรียมตัวไปทำงานตามปกติโดยระหว่างนั้นเขาก็คิดอยู่เสมอว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีมากแล้วนั่นก็เพราะว่าเขาได้เฝ้ามองเธอตลอดเวลาซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็จะเฝ้ามองเธอในตอนที่เธอเนี่ยค่อยๆล่องลอยหายไปหลังเลิกงานเขาก็กลับมาที่บ้านแล้วก็เปิดประตูเข้าไปก็จะเห็นว่าเซโกะยังคงนอนอยู่ที่เดิมเขาก็เลยเดินเข้าไปใกล้และก็เห็นภาพของเธอนั้นเป็นเด็กหญิงตัวน้อยก็เลยทิ้งตัวลงข้างๆเธอพร้อมกับตบเบาๆไปที่บนช่วงอกเพื่อจะกล่อมให้เธอน่ะนอนหลับตอนที่ 147 เวลาเนี่ยก็ล่วงเลยไปเรื่อยๆจนร่างกายของเซโกะน่ะผอมลงทุกวันเพราะเธอไม่ยอมกินอาหารขณะเซจิเนี่ยพยุงเธอขึ้นมาให้ลุกเพื่อจะกินข้าวแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่กินเธอไม่แม้แต่จะนั่งด้วยซ้ำเอาแต่นอนอยู่แบบนั้นสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยก็มีแค่ป้อนข้าวต้มให้กับเธอเท่านั้นและก็ดูเหมือนว่าวันนี้เธอจะดื่มน้ำมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าความกระหายนอกจากเรื่องอาหารแล้วเขาเนี่ยก็คอยเช็ดตัวให้กับเธอทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยกำลังจากเข้าไปเขาก็ไม่ทำอะไรหรือว่าออกไปไหนเลยเพียงแค่นั่งมองไปที่ร่างทรุดโทรมของเธอที่เอาแต่นอนอยู่บนเตียงและพอไม่ได้ไปทำงานหลายวันทางบริษัทเนี่ยก็เลยโทรมาตามแต่ว่าเขาเนี่ยก็บอกไปว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำงานอีกแล้วนั่นก็เพราะว่าเขาน่ะไม่มีอะไรที่ต้องการเขาจะอยู่ที่บ้านและก็เฝ้าดูจนถึงจุดสิ้นสุดหลังจากวางสายเขาก็นั่งนิ่งจ้องไปที่ร่างของเซโกะอย่างไม่วางตาและก็ไม่พูดอะไรออกมาอีกเลยและก็ในตอนนั้นภายในหัวของเขาก็เห็นว่าตอนนี้เขาและก็เธอน่ะนั่งอยู่ด้วยกันในร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งก็เป็นในตอนที่เธอยังสาวอยู่และเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นเด็กเขาน่ะนั่งเงียบไม่ยอมพูดจนเธอต้องบอกให้เขาน่ะพูดอะไรสักอย่างออกมาบ้างตอนที่ 148 เซจิยังคงเงียบอยู่เหมือนเดิมแม้ว่าเซโกะจะบอกให้เขาน่ะพูดอะไรออกมาบ้างซึ่งพอเขายังเงียบอยู่เธอเนี่ยก็บอกอีกว่าเขาก็เป็นอย่างนี้เสมอไม่ชอบพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาและก็แต่ทำหน้าเศร้าซึ่งมันก็ทำให้ทั้งเขาและก็พ่อน่ะต่างก็มีสีหน้าเดียวกันนั่นก็ทำให้เธอน่ะเดาได้ว่าเขาคงไม่อยากจะคุยกับเธอแล้วเขาก็เลยบอกไปว่าเธอเป็นคนที่มีใบหน้าที่เรียบนิ่งจนดูเหมือนจริงจังอยู่ตลอดเวลาแถมมันก็ยังเหมือนกับว่าเธอน่ะไม่อยากคุยกับใครเลยแต่เธอน่ะก็บอกว่าเธอได้พูดในสิ่งที่คิดไปหมดแล้วเขาก็เลยเถียงกลับไปว่าเธอน่ะยังไม่เคยพูดอะไรออกมาเลยพอได้ยินอย่างนั้นเธอก็เลยชี้ไปที่ใบหน้าของตัวเองแล้วก็บอกว่า ทุกอย่างที่เธอเนี่ยคิดมันถูกเขียนไว้บนใบหน้าของเธอหมดแล้วซึ่งเขาก็เก็บเอาสีหน้าของเธอเนี่ยไปคิดจนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ทั้งๆที่สำหรับเธอแล้วมันคือเรื่องที่ปกติและเธอเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่หัวเราะในตอนที่เธอทำตัวแปลกๆและก็ตะโกนโวยวายทั้งๆที่เธอน่ะหวังไว้ว่าเขาจะหัวเราะเยาะเธอด้วยซ้ำเขาเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆและก็บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่าเขายังเด็กมากและก็ยังอยากได้ความรักจากเธออยู่เขากลัวว่าเธอเนี่ยจะไม่รักเขาและเขาก็เกลียดเธอเพียงเพราะว่าเธอเนี่ยไม่รักเขาซึ่งในใจของเขาเนี่ยก็ได้ฆ่าเธอไปแล้วแต่ว่าเขาก็รู้สึกผิดมากที่ทำแบบนั้นและทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนั้นก็เพราะว่าอยากให้เธอเนี่ยรู้ว่าเขาไม่เคยคิดจะหัวเราะเยาะเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียวพอได้ฟังอย่างนั้นเธอเนี่ยก็เงียบไปเล็กน้อยก่อนที่จะหัวเราะออกมาเสียงดังจากนั้นก็บอกว่าเขาเป็นคนที่โง่มากเขาคิดว่าเธอเนี่ยไม่รักเขาทั้งที่ความจริงแล้วเธอรักเขามาตลอดและก็ไม่เคยคิดว่าจะไม่รักเลยพอได้ยินอย่างนั้นเขาเนี่ยก็เลยนิ่งไปเพราะว่าความเข้าใจผิดตอนที่ 149 เซจิมองหน้าเซโกะนิ่งอย่างลังเลและสุดท้ายเขาเนี่ยก็ตัดสินใจพูดไปว่าเขาก็รักเธอเหมือนกันซึ่งหลังจากนั้นสายฝนเนี่ยก็โปรยลงมาทั้งคู่เนี่ยก็เลยมองนอกหน้าต่างพร้อมกัน จากนั้นเขาเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าตอนที่เขายังเด็กเขาและก็เธอน่ะมักเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆซึ่งเธอเองก็เห็นด้วยและก็เสริมขึ้นมาว่าอีกไม่นานฝนก็จะหยุดแล้วจากนั้นเธอก็ถามเขาไปว่าจะเป็นไปได้ไหมที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้อาจจะเป็นแค่ความฝันที่เขานั้นสร้างขึ้นมาจากความปรารถนาของตัวเองซึ่งเขาก็บอกเธอไปตามตรงว่าเขาเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเธอเนี่ยก็เลยยิ้มออกมาหลังจากนั้นก็ชี้ไปที่หน้าของเขาพร้อมกับบอกว่าเขาทำหน้าเศร้าอีกแล้วซึ่งมันก็น่าขนลุกเขาเนี่ยก็ยิ้มออกมาเช่นเดียวกันพร้อมกับบอกว่าเธอน่ะเป็นคนเดียวที่คิดแบบนั้นและมันก็น่าขนลุกที่สุดทำให้เธอหัวเราะออกมาพร้อมกับถามว่าเธอและก็เขาเนี่ยไม่ใช่แม่ลูกที่แปลกประหลาดใช่ไหมเขาเนี่ยก็เลยหัวเราะกลับไปแล้วก็บอกว่าการตระหนักรู้ตัวตนของตัวเองนั้นไม่ใช่สิ่งที่เธอน่ะทำได้เลยแม้แต่น้อยและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนน่ะก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าให้เธอตายไปซะแม่ห่วยๆแบบเธอเนี่ยควรจะลงนรกไปซะนั่นน่ะดีที่สุดแล้วเธอเนี่ยก็ยังคงหัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าเขาช่างเป็นเด็กที่เลวจริงๆดังนั้นคนที่เลวขนาดนี้คงไม่ใช่ลูกของเธอเขาก็ยังคงหัวเราะเธอต่อไปแล้วก็บอกว่าตอนนี้เขาแต่โล่งใจแล้วที่ไม่ได้เป็นลูกของเธออีกต่อไปทั้งสองคนน่ะก็ยังคงหัวเราะอยู่แบบนั้นอีกนานก่อนที่เซโกะน่ะจะพูดว่าลาก่อนนะเซจิแล้วหลังจากนั้นสายฝนก็หยุดลงตอนที่ 150 เซจิตื่นขึ้นมาหลังจากความฝันที่พูดกับเซโกะอย่างตรงไปตรงมาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะพบกับความจริงที่อยู่ตรงหน้าเพราะเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาสิ่งที่เขาสนใจก็คือร่างของเธอที่นอนอยู่ข้างๆเขาลุกจากที่นอนของตัวเองแล้วก็ไปที่เตียงของเธอและเขาก็เห็นว่าตาของเธอนั้นปิดอยู่ก็เลยเรียกเบาๆแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ตอบกลับมาเลยเขาเนี่ยก็เลยค่อยๆเอื้อมมือไปแล้วก็หยุดตรงบริเวณจมูกของเธอพักหนึ่งจากนั้นเขาก็ลดมือลงแล้วก็สัมผัสบริเวณคอของเธอก่อนจะตรงไปที่บริเวณข้อมือพอมั่นใจแล้วเขาเนี่ยก็ดึงมือกลับก่อนนั่งคุกเข่าลงที่เดิมเขามองหน้าเธออีกครั้งพร้อมกับพึมพำออกมาว่าเธอตายแล้วและเขาก็ใช้เวลาหลังจากนั้นมองไปที่ร่างผอมแห้งของเธอทุกๆส่วนหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็เลยหัวเราะออกมาราวกับว่าได้ปลดปล่อยเรื่องราวที่แสนจะทุกข์ใจที่ผ่านมาออกไปจนหมดสิ้นเขาเฝ้ามองดูวันสุดท้ายของเธอในขณะที่เขาคลี่คลายเรื่องราวต่างๆออกไปแต่ความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยก็ยังฝังแน่นอยู่ข้างในใจของเขาเสมอตอนที่ 151 เซจิเนี่ยไม่ได้ร้องไห้ออกมาหลังจากที่รู้ความจริงว่าเซโกะผู้ที่เป็นแม่ได้ตายไปแล้ว สิ่งที่เขาทำก็คือการนั่งนิ่งๆ แล้วก็จ้องมองไปที่ร่างของเธอ ห้องทั้งห้องนั้นก็เลยกลายเป็นเหมือนกับสถานที่ที่ชีวิตและก็ความตายน่ะปะทะกัน เขานั่งอยู่แบบนั้นจนถึงช่วงค่ำและก็ในตอนนั้นเขาก็รู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นข้างนอก เขาเนี่ยก็เลยเปิดประตูไปดูแล้วก็เห็นว่าด้านนอกนั้นมีแต่หมอกหนา เขาก็เลยออกไปจากบ้านโดยที่ไม่สนใจจะหันหลังกลับมาปิดประตูเลยแม้แต่น้อย เขาเดินตามทางไปเรื่อยๆท่ามกลางหมอกหนาแล้วก็มองไปรอบๆราวกับว่าต้องการหาอะไรบางอย่าง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเดินมาไกลแค่ไหน แม้กระทั่งตัวของเขาเอง เขารู้เพียงแค่ว่าเขาจะเดินต่อไป แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็หยุดอยู่กับที่พักหนึ่งก่อนจะกางแขนออกมาพร้อมกับบอกว่าที่นี่มันใหญ่มาก ว่าแล้วเนี่ยก็เดินต่อไปอย่างไร้เป้าหมายหมอกเนี่ยก็เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ จนร่างกายของเขาเนี่ยเริ่มเลือนลาง และสุดท้ายร่างของเขาเนี่ยก็จางหายไปในม่านหมอก ราวกับมันต้องการจะบอกว่าการเดินทางของเขาน่ะได้สิ้นสุดลงแล้ว และก็ถึงเวลาที่เขาต้องจางหายไป ตอนที่ 152 ยูกิโอะและก็สามีของเธอขับรถไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง แต่ว่าระหว่างทางทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขับผ่านบ้านเกิดของเธอ สามีของเธอเนี่ยก็เลยถามขึ้นว่าอยากแวะดูไหม ซึ่งก็ไม่รีรอให้เขาเนี่ยถามเป็นครั้งที่สองแต่ว่าในตอนที่เลี้ยวเข้าไปในเมืองเธอเนี่ยก็เห็นท่อน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้เธอนึกถึงภาพในอดีต ที่ท่อน้ำแห่งนั้นเป็นที่ที่เธอและก็เซจิเคยจูบกัน ไม่นานนักเธอกับสามีเนี่ยก็เข้ามาถึงในเมือง ทั้งคู่เนี่ยก็เดินลงเท้า เพื่อจะสำรวจไปยังสถานที่ต่างๆ ระหว่างนั้นเธอเนี่ยก็เล่าให้กับเขาฟังว่าที่นี่เนี่ยเปลี่ยนไปมาก หลังจากที่เธอเนี่ยออกไป ในตอนที่เธอเดินผ่านร้านต่างๆ เธอเนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่า มันทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าได้กลับไปอยู่ในวัยมัธยมอีกครั้งหนึ่ง แถมมันก็ยังทำให้เธอนึกถึงเรื่องราวในอดีตได้อย่างดีจนกระทั่งทั้งคู่เดินมาถึงทางแยกเส้นหนึ่ง เธอเนี่ยก็เลยขอให้สามีเดินเข้าไปในถนนเส้นนั้น ซึ่งเขาเนี่ยก็ตามใจเธอโดยที่ไม่ว่าอะไร เธอเนี่ยก็เดินเข้าไปจนถึงช่วงกลางๆซอย และก็ได้เจอกับสถานที่ที่ไร้สิ่งปลูกสร้างแปลงหนึ่ง ที่ตอนนี้ก็มีแต่หญ้ารกร้าง เขาเนี่ยก็เลยถามเธอว่าที่นี่เคยเป็นสถานที่แบบไหน เธอเนี่ยก็เลยบอกไปว่ามันเคยเป็นบ้านของเด็กชายที่เธอเนี่ยเคยแอบชอบ เขาเนี่ยก็เลยถามต่อว่าเธอเคยเดทกับเด็กคนนั้นไหม ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกตรงๆว่าเคย แต่ว่าตอนนี้ความทรงจำทุกอย่างก็แทบจะเลือนลางไปหมดแล้ว พอได้ยินอย่างนั้นเขาก็ถามอีกว่าเด็กคนนั้นตอนนี้ทำอะไรอยู่ เธอเนี่ยก็เลยบอกไปว่าเธอเองก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นทำอะไรอยู่ และก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเธอเนี่ยก็หวังว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ พอพูดไปอย่างนั้นเนี่ยก็เลยไปเห็นว่าสามีของเธอทำหน้าไม่พอใจ เธอเนี่ยก็เลยบอกขอโทษไปแล้วก็ชวนเขาเนี่ยไปจากที่นี่ และก็ในคืนนั้นเองยูกิโอะเนี่ยก็ได้ฝันเห็นเซจิในสถานที่แห่งหนึ่ง และเธอก็ได้เห็นว่าเขาอาศัยในเมืองแห่งหนึ่งที่เธอเนี่ยไม่รู้จัก เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและก็ดูมีความสุขดี ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยมีความสุขด้วยเช่นกัน ตอนอวสานเซจิตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ เขาลุกขึ้นจากที่นอนจากนั้นเนี่ยก็เดินไปหาน้ำกิน ก่อนจะเข้าไปในห้องน้ำเพื่อจะจัดการกับธุระตัวเอง เขาอาศัยในบ้านหลังหนึ่งที่มีพื้นเหมาะกับการอาศัยอยู่คนเดียว หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เขาเนี่ยก็ออกจากบ้านไป และก็เดินตามทางเส้นหลักเข้าไปในเมืองเพื่อจะไปยังหอสมุดกลาง ที่ได้เป็นแหล่งสะสมเรื่องราวในรูปแบบของตัวอักษรมากมาย เขาเดินเลือกหนังสือที่น่าสนใจอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยขึ้นมา จากนั้นเนี่ยก็เดินไปหาบรรณารักษ์เพื่อจะทำเรื่องขอยืมหนังสือเล่มนี้ ซึ่งพอเดินเรื่องเสร็จเขาเนี่ยก็ใส่มันในกระเป๋า และก็ออกจากหอสมุดแห่งนั้น จากนั้นเขาก็ตรงไปยังสวนสาธารณะที่มันแสนจะเงียบสงบและก็ร่มรื่นในสถานที่แห่งนั้นนะมักจะมีแม่พาลูกๆมาเดินเล่นและก็ทำกิจกรรมบ่อยๆเขาเดินไปที่เก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็นั่งลงจากนั้นก็หยิบหนังสือขึ้นมาเปิดอ่านเขาอ่านไปเรื่อยๆจนเริ่มรู้สึกหิวและก็หยิบข้าวปั้นที่ซื้อเตรียมไว้ขึ้นมากินจากนั้นก็อ่านหนังสือต่อเพราะพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงเขาก็ยกนาฬิกาขึ้นมาดูพอเห็นว่ามันเย็นมากแล้วก็เก็บข้าวของเพราะตอนนี้ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วเขาเดินกลับบ้านโดยใช้เส้นทางเดิมและก็ในระหว่างที่เขาเดินผ่านริมแม่น้ำเขาก็อยู่ตรงนั้นสักพักและก็มองไปที่แม่น้ำสายนั้นในตอนนั้นเขาก็คิดว่ามันสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อและนั่นก็ทำให้เขาคิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นมาได้นั่นก็คือเวลานั้นล่วงเลยมากี่ปีแล้วที่เขานั้นไม่เคยคิดถึงแม่เลยพอคิดได้อย่างนั้นเขาก็คิดถึงใบหน้าของเธอแต่ว่าในตอนที่เขานั้นกำลังคิดว่าเธอมีลักษณะอย่างไรอยู่นั้นเขาก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถจะจดจำใบหน้าของเธอได้อีกต่อไปแล้วเรื่องราวของมังงะสายเลือดวิปริตก็ได้อวสานลงและเพื่อนๆเลยครับคิดว่ามังงะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองมาคุยกับผมได้นะผมต้องบอกนะครับว่านี่คือมังงะเล่มแรกที่ยาวที่สุดที่ผมทำมาและเป็นเรื่องแรกที่ยาวที่สุดที่ผมทำจบตั้งแต่เล่ม1จนถึงเล่ม17นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามตั้งแต่เล่มแรกจนถึงเล่มนี้เลยสำหรับผมนะครับความรู้สึกที่ผมเล่ามังงะเรื่องนี้จบผมอยากจะบอกว่าส่วนตัวนะฮะเล่ม1จนถึงกลางเรื่องเนี่ยผมรู้สึกหมั่นไส้ตัวละครอย่างเซจิมากๆเลยคือมันคันน่ะไม่อยากจะกระชากหัวเด็กคนนี้มาแล้วก็เบิ้ลกระโหลกสักทีหนึ่งนะครับและสิ่งที่ผมขัดใจก็คือทำไมมึงต้องหักอกหญิงที่มึงแบบรักแล้วก็เขารักมึงด้วยอ่ะ คือแบบผมอุตส่าห์เชียร์ทั้งคู่นะครับเพื่อจะให้แม่งไปต่อด้วยกันได้แต่ไอ้นี่มันเล่นหักแปะเลยอ่ะแล้วก็กลับไปหาแม่เหมือนเดิมโอ้โหแบบตอนนั้นมันคันแล้วมันขัดใจผมมากๆเลยจนผมแบบหัวร้อนอ่ะแล้วก็แบบไม่อยากทำต่ออ่ะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบแย่มากๆนะครับทำไมมันถึงไม่สามารถจะขัดขืนคำสั่งของแม่ได้เลยมันจะอะไรขนาดนั้นมันรู้สึกแล้วมันคันนะครับผมส่วนทางฝั่งของแม่นะครับก็ไซโคเซจิตั้งแต่ตัวยังน้อยอยู่เลยและก็คิดจะกำจัดเซจิตั้งแต่เด็กด้วยนะครับพอไซโคลูกไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เด็กจนถึงโตก็ทำให้เซจินะกลายเป็นคนที่มีปัญหาทางจิตส่วนทางฝั่งของเซโกจริงๆแล้วเธอนะครับก็มีปมตั้งแต่เด็กเพราะว่าเธอนะครับไม่เคยได้รับความรักจากครอบครัวตัวเองเลยแถมก็ยังถูกพ่อแม่เมินเฉยและก็ด่าว่าเป็นคนที่พลาดความสุขจากครอบครัวไปด้วยและก็ทำให้เธอนะครับโตมากลายเป็นเด็กที่มีปัญหาตั้งแต่เด็กจนได้ไปเจอกับครอบครัวของอิจิโร่นะครับและก็ได้ท้องเซจิขึ้นมาบวกกับความคิดของเธอที่มันแปลกประหลาดที่ต้องการจะมอบความรักให้กับลูกนะครับเพื่อที่ไม่ต้องการจะให้ลูกของเธอน่ะกลายเป็นแบบเธอแต่ก็ยังว่าแหละครับการมอบความรักผิดๆนั้นมันทำให้เซจิเติบโตมาและก็กลายเป็นเด็กที่มีปัญหาจนทำให้แกเนี่ยเกิดอาการทางจิตนะครับและก็ไม่สามารถจะแยกจากแม่ได้ถึงแกจะพยายามแค่ไหนก็ตามคือมังงะเรื่องนี้เนี่ยมันจะพูดถึงปัญหาครอบครัวและก็การเลี้ยงดูมากกว่านะครับเราจะได้เห็นพัฒนาการของเซจิตั้งแต่เด็กวัยเรียนวัยผู้ใหญ่วัยทำงานและก็วัยแก่ทุกช่วงเวลาเราจะได้เห็นว่าแต่ละช่วงเวลาของเซจิเนี่ยแกทำอะไรบ้างจนถึงบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตเลยจริงๆนะครับมังงะเรื่องนี้ตัวละครที่น่าสงสารที่สุดนะก็คือเซจินะเพราะว่าแกนะครับก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละแค่ถูกแม่ไซโคนะครับเลยทำให้เกิดการทางจิตแต่ว่าถ้าจะให้โทษเซโกะอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเซโกะก็มีปมตั้งแต่เด็กเหมือนกันก็เลยเอาทุกอย่างทั้งหมดนะฮะมาลงที่ลูกว่าลูกเนี่ยเป็นคนทำชีวิตของเธอพัง เซจิไม่น่าเกิดมาเลยแม้กระทั่งโบยความผิดทุกอย่างให้แกนะครับเป็นฆาตกรจนสุดท้ายนะครับผมก็คิดว่าบั้นปลายของเซโกะเนี่ยเหมือนกับกรรมมันตามทันนะเพราะบั้นปลายชีวิตของเธอนะครับก็ต้องตายแถมเธอก็ดูเหมือนจะสติไม่ดีด้วยส่วนภาพหลอนที่เราได้เห็นนะครับเซโกะเป็นเด็กวัยแก่วัยผู้ใหญ่อะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะเป็นภาพหลอนของเซจิมากกว่านะครับเหมือนกับที่น้องๆหลายคนบอกมาและสุดท้ายเซจินะครับก็สามารถหลุดมาจากแม่ได้นั่นก็คือตอนที่แม่ของแกนะฮะต้องตายเท่านั้นเป็นมังงะเรื่องหนึ่งที่สนุกนะครับสะท้อนสังคมและก็การเลี้ยงดูของครอบครัวมากๆเลยอย่างที่บอกนะครับไอเรื่องพ่อแม่รังแกฉันเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริงหรือในมังงะหรือว่าในอนิเมะแต่ว่าในมังงะเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ข้ามขั้นกว่านั้นอ่ะจนบางครั้งผมก็คิดว่าไอ้สองแม่ลูกคนนี้เป็นชู้สาวกันหรือเปล่าก็มีนะเพราะสิ่งที่เซโกะทำกับลูกมันเกินกว่าลูกอ่ะทั้งจูบบ้างทั้งอะไรบ้างอาจจะเป็นการแสดงความรักของเธออย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าในสายตาของคนทั่วไปเนี่ยมองว่าอย่างนี้มันไม่ใช่และมันก็ไม่ถูกต้องเลยเอาเป็นว่าเพื่อนๆน้องๆเคยเจอเพื่อนแบบเซจิบ้างไหมนะครับก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะสุดท้ายนะครับผมคงจะไม่พูดอะไรมากมายเอาเป็นว่าเป็นมังงะเรื่องหนึ่งที่เล่นกับจิตใจของคนดูเหมือนกันนะทั้งหลอนทั้งสนุกทั้งลุ้นและก็เป็นมังงะเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนรวมถึงผมเนี่ยปวดตับไปตามๆกันเป็นการบริหารตับทองคำชั้นยอดเลยฮะสำหรับมังงะเรื่องนี้และอย่าลืมนะครับถ้าหากใครชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อที่พวกผมจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันในมังงะเรื่องต่อไปครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนได้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย 2ของเรานะครับได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับแบบ35 บาทต่อเดือนซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรมที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหดความสยองเพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคตอีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็มไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้นรีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟที่จะได้มีแรงโดฟและก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอย 2กลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง